หน่วยฤดูหนาว
สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อ คุณครูชนทิชานวลเกต หรือเด็กๆจะเรียกว่าครูชนก็ได้นะคะ เนื่องด้วยสถานการณ์โรคโควิด -19 ยังมีการแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่อง ทางโรงเรียนจึงจำเป็นต้องทำการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์นะคะ ในสัปดาห์นี้ คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้หน่วยฤดูหนาว เรื่องฤดูกาล3ฤดู แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กัน คุณครูก็มีเพลงสนุกๆมาให้เด็กๆได้รับฟังด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปฟังเพลงและขยับร่างกายตามจังหวะเสียงเพลงกันเลยนะคะเด็กๆ ไปกันเลยค่ะ
สายฝนพรำพรำชื่นชมมา ทุกชีวางอกงามสดใส สายฝนโปรยปลายผ่านไป ลมพัดให้ไอหนาวมาเตือน ทุกชีวิตต้องคอยห่มผ้า แต่ไม่ช้าฤดูร้อนก็มาเยือน ยิ้มรับแสงตะวันดังเพื่อนส่องแสงร้อนเหมือนชวนให้เล่นกัน สายฝนพรำพรำชื่นชมมา ทุกชีวางอกงามสดใส สายฝนโปรยปลายผ่านไป ลมพัดให้ไอหนาวมาเตือน ทุกชีวิตต้องคอยห่มผ้า แต่ ไม่ช้าฤดูร้อนก็มาเยือน ยิ้มรับแสงตะวันดังเพื่อนส่องแสงร้อนเหมือนชวนให้เล่นกัน
เพลงก็ได้จบลงไปแล้ว เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ได้ขยับร่างกายตามจังหวะเสียงเพลงกันไหมคะ เยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เรื่องฤดูกาล3ฤดูกันเลยนะคะเด็กๆ ฤดูกาลในประเทศไทยของเรามีอยู่3ฤดูกาลดังนี้ค่ะ 1. ฤดูร้อน ก็จะเริ่มตั้งแต่กลางเดือนกุมภาพันธ์ไปจนถึงกลางเดือนพฤษภาคม 2. ฤดูฝน ก็จะเริ่มตั้งแต่กลางเดือนพฤษภาคม ไปจนถึงกลางเดือนตุลาคม 3. ฤดูหนาว ก็จะเริ่มตั้งแต่กลางเดือนตุลาคม ไปจนถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆ ได้รู้จักถึงฤดูกาลในประเทศไทยของเราไปแล้วใช่ไหมคะ ในวันนี้คุณครูก็มีเกมสนุกๆ มาให้เด็กๆ ได้เล่นด้วยนะคะ พร้อมที่จะเล่นเกมหรือยังคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปเล่นเกมพร้อมๆกันเลยค่ะ
เกมหาภาพอากาศในฤดูหนาวค่ะ เด็กๆว่าภาพไหนคือภาพอากาศในฤดูหนาวคะ ภาพที่1 ภาพที่2 คุณครูจะเริ่มจับเวลาค่ะ เฉลยภาพที่1ค่ะ ภาพอันไหนคือภาพอากาศในฤดูหนาวคะ ภาพที่1 ภาพที่2 จับเวลาค่ะ เฉลยภาพที่2ค่ะ เกมหาภาพที่เหมือนกัน เด็กๆว่าภาพไหนที่เหมือนกันคะ เด็กๆว่าภาพไหนคะ ภาพที่1 ถุงเท้า ภาพที่2 รองเท้าค่ะ เฉลยภาพที่2ค่ะ ภาพไหนเหมือนกันคะ ภาพที่1 ภาพที่2เฉลยภาพถุงมือค่ะที่เหมือนกัน ภาพไหนที่เหมือนกับเสื้อคะ ภาพที่1 ภาพที่2 เฉลยเสื้อค่ะ หมายเลข2ภาพไหนที่เหมือนผ้าพันคอคะ หมายเลข1หมายเลข2เฉลยภาพที่2ค่ะ ผ้าพันคอ
เกมก็ได้จบลงไปแล้ว เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ตอบได้หมดทุกข้อเลยใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะมาทบทวนเกี่ยวกับฤดูกาลให้เด็กๆฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ฤดูกาลในประเทศไทยมีทั้งหมด 3 ฤดู ดังนี้ 1. ฤดูร้อน ก็จะเริ่มตั้งแต่กลางเดือนกุมภาพันธ์ไปจนถึงกลางเดือนพฤษภาคม 2. ฤดูฝน ก็จะเริ่มตั้งแต่กลางเดือนพฤษภาคม ไปจนถึงกลางเดือนตุลาคม 3. ฤดูหนาวก็จะเริ่มตั้งแต่ กลางเดือนตุลาคม ไปจนถึง กลางเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองค่ะเด็กๆ แล้วก่อนจากกันในคลิปนี้ สภาพอากาศบ้านเรา เริ่มหนาวเย็นมีลมพัดแรง คุณครูฝากให้เด็กๆดูแลสุขภาพของตนเอง ถ้าจำเป็นต้องออกจากบ้าน อย่าลืมสวมแมสเว้นระยะห่าง ล้างมือบ่อยๆ เพื่อป้องกันเชื้อโรคด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกับคุณครูใหม่ ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ